บ่ได้เข้าไปจักเทื่อมื้อนี่ก็สอนอบรมไฟฟ้า
โอ้คืออ้วนใช่ปะ
สอนเฮ็ดเขาเฮ็ดไฟฟ้าหมดมือ
อันนี้เพื่อนอุ้มนะเพื่อนที่อุ้มไม้ไผ่นะ
ครับ
แม่เขาก็ถือไต้สวนแล้วเมื่อกี้นี้ ไต้สวนเป็นอันเนี้ยก็เป็นผู้จัดการมรดกอุ้ม อันขึ้นศาลโดยไม่ต้องไปศาล
อ๋อ
ลงมาเดี๋ยวโดนไม้ลูก
เขาก็แล้วเมื่อกี้นี้ เขาจะสัมภาษณ์มาทางวิดีโอ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ดีครับ
หืม เสียงหมาไผ โอ้เพิ่นไปสั่งแล้ววุฒิก็เลยต่อให้
ครับ
หน้าเพิ่นมา
ผมบ่มีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ผมก็สอนเฮ็ดสอนเทคนิค การป้องกันเรื่องเทคนิคการ เฮ็ดไฟฟ้า เบื้องต้น
ไปใกล้เสาไฟฟ้าเด้อไฟฟ้าช็อตเด้ออันนั้นก็ได้ <laughs>
ไปดึงออกมากันเลย
สวยมาก อืม
เวลาอยู่นะ
อืม
วางก่อน เอาขวบมังกรก็ได้
อืม
ว่าไง
ขวบมังกรก็ได้
อืมเอาบัดนี้
มาวันนี้
ให้สองคนนั้นถามไป
เป็นยังไง
ไปไว้หน้าเฮือนนี่บ่ทางเขาเฮือนนี่บ่หรือไส
อุ้ยอยากแบกบ้า
เนี่ยหนึ่งไปไหนเนี่ย
นอนอยู่ในห้อง
อ๋อ
บางหนึ่งมันไม่สบาย มันเป็นไข้
เป็นโควิดนะ
ไม่รู้มัน
ไม่รู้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 
ไอสิ
เป็นโควิดเนี่ยระวัง
ไม่รู้
ไปส่งไหนอีกตัวหนึ่ง
เอาไว้ให้มันเดี๋ยวเขามาเอาครับ
บ่ เอาไปเฮือนวุฒ
นี่กล้องเมานี่แต่ตั้งมาลงมาเอา
ไง
ไปไหนเดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวมัดวันเดียว
งัดอันตะแคงลงมันสิ
ตะแคงนอนลงมาละพ่อ
ไม่เป็นไร
อุ้ยอยากแบกบ้า
หรือจะมัดไว้ก็แล้วแต่
ใส่ยังชุดที่ย่าซื้อให้น่ะ
วุฒอ้วนขึ้นเลยนี่จักกิโลนี่
ไปแล้วชุดหนึ่ง
แม่นบ่
ใส่ได้รุ่นหนึ่ง
ตันมาลือเลย
อ้วนหลายเด้
โอเคอยู่วะ
แม่ก็อ้วนขึ้นคือกัน
โอเคอยู่บ่ผมยาวแล้วน่ะ
ตุ้มผัดพร้อมลงบัดนี้
พร้อมเหรอหนูว่าหนู อดงดข้าวเย็นกินน้อยๆช่วงที่มาน่ะซัดเอาซัดเอา
พร้อมลงแล้ว
<laughs> ลืมข้าว
นี่ทอนผมก่อน
มีทอนอีก
ตังคอพ่อตังทอน ตังทอน
ไม่พอนี่พอ
อืม แกมาไกลปานนี้เนาะ
เขามันจะได้ขึ้นเขา
เดินนะ
นะ
ได้ขึ้นเขา
อันนู้นกับมัน
ยับไปละ
ก็ยับไปดิ
เพื่อนหาเพื่อนนาบ้านโน่นนี่ละ
เติ้นไปขึ้นท่อนซ่อนท้ายรถพ่อวุฒิไปเติ้น ไปซ่อนมอไซค์พ่อวุฒิ
นะทำให้ฟัง
ระวัง ขึ้นมัดแล้วใช่ไหม
มัดแล้วไปแล้ว ให้มันไปซ้อนท้ายรถพ่อวุฒิมัน <laughs>
ก็ได้เที่ยวมาหา ลูกหาหลาน
อืม
บ่ได้หลายก็
นี่ฮะแหละ
สร้าง นะ
อืม ทอนเขาจากบาทอ่ะ
400
อืม
เฮ็ดแบบง่ายแล้วบ่ได้เฮ็ดแบบยาก
เออเอาไปเฮ็ดสมราคาหั่นละ
อันเฮ็ดสมราคา
งานเฮ็ดแพงหลายมันก็ยังอืมอืม
เฮาบ่ได้ราคาเฮาก็บ่เฮ็ด
อืม
อัน บ่เต็มที่ปานใดหั้นนะ
อืม
หมายถึงว่า
ตอนอุ้มมันยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ไปกับอุ้มก็ไปหามลงจังซี่แหละตุ้ม
ป้าแล้วรถคันนั้นก็จอดไว้อย่างนั้นน่ะติ
เออจอดหั่นเลย
โอ้ไม่ได้ขับ
ไม่มีใครใช้
เอานี่บ่เพิ่นบ้านฮูดีอยู่นี่บ่
มั่งเหรอ
เออ
ไม่ขับเพราะเครื่องมันใจนั่นหรือเปล่าป้าก็ไม่เอาไปขับมั่ง
ก็ขับวอร์มอยู่ ก็วอร์มอยู่อาทิตย์ละครั้ง บอกพ่อไอ้เต้ยเอาไปวอร์มเพิ่นก็ไม่เอาไปก็เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาก็วอร์ม
เออเดี๋ยวที่หาเวียกให้เพิ่นดีดอก
หางานให้เพื่อนทำก่อน
อืม มันแห่งมีกงข่างแห่งแก่ง่ายเขาว่าอันแก่เนี่ยก็ แก่อะไรนะแก่แบบนี้น่ะเอาใส่มันมีกรงข้างอะนะ
มันไม่ต้องกลัวตกเนาะ
อืมแล้วก็มันมีเขา แต่ว่าตอนนี้มันยังอันเอาสมุดเล่มมาไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วไปป้าต้องเป็นคนนั้นอยู่แล้ว
เป็นผู้จัดการมรดกอยู่แล้ว
ต้องได้อยู่
ศาลสั่งแป๊บเดียวศาล
ไหนตั้งคน
สอบสวนง่ายๆไหนก็ว่าเป็นแม่ลูกกันเขาเจ้ารถ
แม่ลูกกันเนาะ
ก็เลยอนุมัติง่าย ถ้าผู้อื่นอยู่บ่อยู่มาขอเป็นผู้จัดการมรดกเขาก็สิซักไซ้เด้เนาะ
ใช่เขาต้อง
ดีไม่ดีอันมี
สอบสวน
อันยังก็เกี่ยวข้องกับการตายเดี๋ยวเป็นแอมไซยาไนด์บ่
แอมไซยาไนด์ เขาก็ต้องตรวจสอบเนาะ
อืม ก็ดีอยู่ เราก็เพิ่งมีประสบการณ์
ได้ได้อยู่แล้วเพราะแม่เนาะเป็นผู้เป็นแม่เนาะ
อืมค่ะ ศาลว่าผู้เป็นแม่ก็เลยง่าย
นั่งอะไรตูดเลอะขี้ดินขี้ตมอะไร
ใคร เติ้ลบ่
ไอ้เต้นนะ
เอาก็นั่งกระบะรถนั่นเด้
ไม่ไงเลอะตูดเลอะเลย
นั่นแหละมันนั่งกระบะรถ
ดู จริง
ช่างมัน
อ่ะนั่งไป มารยาทสกปรกซากเม็ด
อืม
ขับรถมาเมื่อกี้พ่อจอดทางนี้แหละที่รถชนอุ้ม
โอ
โอ้
้
ย
ชี้ใส่บ่ในหมองนี่แหละ
ให้ดูของที่
อันคนที่ขับเลี้ยวก็เลี้ยวได้เลี้ยวเอาเถอะเนาะบ่
พ่อใจก็ให้ หมอนำเลย
อันให้คนขับบ่
ว่าขับแทน
จมบ่มันจมบ่
ที่จะให้แทนจะให้อุ้มไป
แทนที่จะให้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อนค่อยหักบ่
ใช่แล้วค่อยเลี้ยว
ผัดมาเถียงว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้บ่ติโอ้ย
ตัวเองมาทางไหนแล้วเนาะ
เปิดไฟเลี้ยวแล้วเด้ถ้าหักแบบนี้ก็มีร้อยตายร้อยแหละแม่ว่า
พ่อจะมีแต่ตายอย่างเดียวเลย
เออไม่ว่าเป็นครูเป็นตำรวจเป็นหมอก็ตายหมดเลยแบบนี้ใครจะไปคิดว่าใครจะหักเนาะ
อ่า
เพราะว่าตามกฎมาแล้วต้องรอให้รถเขามา
ต้องรอให้เขาไปก่อน
เลนเขาไปก่อน ถึงเขาจะเป็นรถเล็กหรือจักรยานหรืออะไรก็ต้องรอเขาผ่าน
รถทางเอกเนาะ
อืม <laughs> เราอยู่เลนนู่น
อ่า
ปัดหักตัดหน้ากันจ้อจ้อ
มันก็ตำแหล้วเนาะ
เออแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่า คนกำลังวิ่งไปแล้วเอาตีนยื่นไปทันทาง
ใช่
ล้มปากแตกตายเลย
เออว่าเป็นแต่อีกต้นมันเด้
เออ ไปกลับบัดนี้ยูเทิร์น
ยายหมอมีความสุขขนาดมันนี่ สบายใจแล้ว
สบายใจแล้ววิทย์สารแล้ววิทย์สารแล้ว
ขึ้นศาล แล้วศาล
ระวังรถมาข้างหลัง
ข้างหลังมันตำรวจอีกว่าเนี่ย
อ๋อนี่เป็นตำรวจเนาะ
อืม
<laughs> ตำรวจปะไหน
อืม เดี๋ยวก็หักไปตันทางเขาพอปานสิงอุ้มโดนตันนะ
เราไปกลับรถตรงไหนนี่
<laughs> นี่เลยกลับนี่เลย
กลับแบบไหนนี่
อืม แล้วแต่ ถนัดนี่เอาหางแดก้เข้านี่
โอ ย บ่ได้คุณรถเขาเห็นมา
บ่
นี่รถทางนู้นมา
ไปซะนะ
จะมากลับใส่แยกอะไรเขาก็ บ่แม่น
<laughs> เอาเลี้ยวขวาไปนี่ผ่านเฮือนน้องพิมพ์นี่เลี้ยวขวาซอยนี่
ไปบีบแกใส่น้องพิมพ์กันนะ
เออไปหยอกน้องพิมพ์ มันแมนพามาอยู่พี่
น้องพิมพ์กลับมาหรอบ่
ฮะ มันมาอยู่นี่เด้
บ่
ไปชวนมันไปกินเบียร์ครัวต้นตระกูล
ไปซะ ขึ้นรถวันสิเนาะ
<laughs> อ่า
พ่อได้ว่าพูด ห้ามกินได้พ่อขับรถ
โอ้
พอแล้วนั่งมาด้วยไม่ให้กิน
ยังมามากพื้นที่นี่
โอ้ยขับรถเนาะใครก็ให้
ขับเองเลยเนาะแม่มก็ขับเองเลย
พอแล้ว
ว้ายหาเดชนะ
โอ้ยตอนตุ้มไม่อยู่เขากินตั้งเยอะแยะมางานไอ้อุ้มกินทุกวันไม่เห็นเป็นไร
<laughs>
คนนั่งมาด้วยเรายาก
มันบ่แม่นสายขาวเว้ย สายสมปิสายนี่